สวัสดีครับ อยู่กับเราในช่อง Family SRITHAPTHAI นะครับ วันนี้ มาเก็บมูลให้พ่อใหญ่นะครับผม นี่ทัดเลย เอาเท่า ขอเลย ต้องเสียมัดเลย ขอเลย โลจุงเนี่ยเรา พ่อใหญ่เริ่มหวงอาณาเขตแล้วครับผม เก็บคนเดียวไม่ได้แล้วนะครับ ต้องหลอกล่อครับช่วงนี้ โซ่ติดลูกหมุนนะครับ แต่ว่าก็เริ่มคลายได้บ้างแล้วก็ยังไม่ได้ทำอะไรนะครับผม ดูไปก่อน เมื่อเช้าเข้ามารอบหนึ่งแล้วนะครับผม แต่ว่าได้ข้างเดียวนะครับ นี่ครับ พลาดออกไปแล้วรอบหนึ่ง ก็เลยมาตามน้องปาล์มมาช่วย ตอนนี้ก็เริ่มตกมันหนักนะครับ ถ้าตกมันหนักแล้วก็จะไม่ค่อยกินหญ้าเท่าไหร่นะครับผม แล้วจังหวะที่เมื่อวานนะครับ โซ่ติด แบบ ติดแบบคลายไม่ได้เลยนะครับผม แล้วก็ไปแห่งานด้วยนะครับเมื่อวาน ก็เลยเล่นกันหนักหน่อยนะครับ ทำให้พ่อใหญ่ระแวงมากเลยครับผม ก็กลับมาจากแห่งานก็เข้ามาลองเก็บดูครับผม กระโจนใส่เลยนะครับ เข้าไปกับคุณปู่นะครับ กระโจนใส่เลยนะครับผม ก็เลยต้องใช้ความระมัดระวังหน่อยนะครับ ปกติไม่เคยหวงขนาดนี้นะครับ แต่ด้วยที่ว่าโซ่นะครับ โซ่ติด ก็เลยต้องรีบแก้ไขนะครับผม นี่ก็ยังหวงๆนะครับ หวงๆอาณาเขตอยู่นะครับ ได้เท่าไหร่ก็เอาแค่นั้นแหละปั๊ม ไม่สะอาดเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร ให้เก็บหน่อยพ่อใหญ่ ให้เก็บ ให้เก็บ จ้าจี จ้าสมจี วันนี้พ่อใหญ่ระแวงมากครับผม พ่อใหญ่ระแวงมากเลยทีเดียวนะครับ วันนี้ ต้องระมัดระวังมากนะครับ นี่ก็ถือว่าอย่างใจดีนะครับนี่ เขาได้ขนาดนี้ครับผม คุณเมื่อกี้บ่ปั๊ม ฮะ โอเค โอเค เอา พอแล้ว เบียร์จะเราได้กี่ เอา ละส้มมันจ้ายง แล้วก็จะคอกลางกล้อยเนี่ย ละจันมันเนี่ยกี่ เดี๋ยว น้าไปก่อน อ๋อ เอ้ย เฒ่าเอ้ย นี่ โอเค วานคอได้เนี่ย อย่างนี้คือไม่ให้เก็บนะครับนี่ ปกตินี่แม่นุชจะเข้านะครับ <laughs> วานคอ ถ้าฝืนนี่กระโดดเลยนะครับนี่ ว่านาบืนวะ เอตวงถึงอยู่อันคือไหมตวงหัวละ ถ้าไม่กินหญ้าแล้วเริ่มเล่นควานนะครับผม ก็คือจะรังแกนะครับ ตามเดินไปข้างหลัง อ้าว ไม่ได้ครับ ติดเชื้อตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับ เพราะว่า เล่นโซ่นะครับผม เนี่ยครับ โซ่มันจะเป็นอย่างนั้นนะครับ อย่างที่เห็นนะครับ ปีนี้ผูกยาวครับ โซ่เลย พันกันครับผม ลองโยนหญ้าให้กินตรงนั้นสิ หมดหรือยังหญ้า หญ้าหมดแล้ว บะบึนเออคือไป บะบึน เดี๋ยวนาลองเดินไปมาสิ เดี๋ยวคุณพ่อลองเดินไปนะครับเขาจะให้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ไม่ต้องฝืนนะครับผม ได้แค่ไหนก็แค่นั้น
ลองเปลี่ยนครับ ท้อ
โอ้ไม่ได้หรอกครับ เอาแค่นี้แหละ
ไม่ฝืนนะครับ เดี๋ยวจะ ผู้ใหญ่เขาจะกระโดดใส่นะครับ
เอานี่แหละ
ก็เอาได้เท่าที่ ได้นะครับ
โอเคครับผม ก็ วันนี้เข้าได้แค่นี้นะครับรอช่วงเย็นอีกรอบหนึ่งเนาะ
ครับ
ครับ
ช้างตกมันนี่บางครั้งต้องเป็นเวลาเหมือนกันครับ
จังหวะเขา
จังหวะนะครับ จังหวะเขาให้เข้า จังหวะเขาไม่ให้เข้านะครับ เรา ต้องดูอาการเขาด้วยนะครับ
โอเคเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะครับ ฝากพ่อแม่ FC ทุกท่านช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับผม Family SRITHAPTHAI ครับ สวัสดีครับผม
ครับ สวัสดีครับ
บ๊ายบายครับ